สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ พระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ในวันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งวันนะครับที่จะได้มานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับ วันนี้ที่อาจจะเป็น ไม่ใช่เหรียญนะครับ เพราะปกติช่องของผมนั่นเองจะนำเสนอในประเภทของพวกเหรียญนะครับ แต่วันนี้ก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ครับหน้ากล่องก็เขียนอยู่แล้วนะครับท้าวเวสสุวรรณ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนั้นก็นะครับโดยส่วนมากนะครับที่เราเช่าบูชาก็จะเน้นในเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานลาภยศนะครับทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนานะครับต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการเสริมโชคลาภนะครับนะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆ ตรงนี้ก็คือเป็น ในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เรานั้นเช่าหาบูชากันนะครับ ครับตรงนี้ท้าวเวสสุวรรณก็จึงเป็นวัตถุมงคลนะครับอีกหนึ่ง สิ่งหนึ่งอย่างนะครับที่ถือว่าได้รับความนิยมนะครับมาช้านานเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์นะครับ เป็น ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์นะครับหนึ่งใน จตุมหาราชนะครับผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์นั่นเองนะครับก็หลายๆคนจะเอาไปบูชาในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของความเจริญในหน้าที่การงานต่างๆนะครับก็คือให้โชคให้ลาภต่างๆวันนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับชื่อที่ถือว่าเป็นมงคลมากเลยนะครับบันดาลโชคนะครับบันดาลทรัพย์ด้วยนะครับทั้งโชค โชคลาภบารมีต่างๆแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆครับนะหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับเรื่องแบบนี้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครที่เชื่อนะครับศรัทธาต้องมาก่อนเนาะคนที่อยู่ในวงการพระเครื่องจะต้องรู้เองนะครับศรัทธาเราต้องมาก่อนหรือว่าแม้แต่เป็นพุทธคุณของเหรียญต่างๆนะครับเราต้องมีความศรัทธาในพระเกจิองค์นั้นก่อนนะครับถึงจะ อันนี้ผมเชื่อแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวนี้เป็นชุดกรรมการนะครับแต่ว่า ผมได้มาชุดกรรมการจะมีทั้งหมด4เหรียญนะครับ4แบบนะครับ4เนื้อแต่ว่าผมได้มาแค่3นะ ผมได้มาแค่3นะครับก็มีแต่ถือว่าเป็นเนื้อสวยๆเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณตัวนี้จัดสร้างขึ้นในปี 2563 นะครับก็ถือว่า เกจินะครับที่ร่วมปลุกเสกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็ นี่เลยนะครับหลวงปู่บุญมานะครับเพราะว่าออกที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมี พระครูประหลัดธรรมานุวัฒน์นะครับหรือว่าหลวงพ่อช้างอันนี้หลวงพ่อช้างนี่ถือว่าเป็น วัดจุกเชอนะครับที่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับสองตนเนาะอยู่ที่นาวัดนะครับเป็นวัดที่สร้างนะครับท้าวเวสสุวรรณที่ค่อนข้างได้รับชื่อเสียงมากในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะวัดจุกกระเชอนะครับวัดจุกกระเชออยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นวัดที่ในเรื่องของวัตถุมงคลในด้านของท้าวเวสสุวรรณในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนั้นนะครับได้รับความนิยมแล้วก็จะมีเกจิอีก หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับอันนี้ก็เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับที่ถือว่ามาร่วมปลุกเสกแล้วก็มีพระอาจารย์ขวัญเมืองสุธรรมโมนะครับตรงนี้ก็ มาร่วมปลุกเสกถือว่ามีเกจิชื่อดังนั้น ร่วมปลุกเสก หลายท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาดูความสวยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับตามใบรายการนะครับที่ให้มานะครับนี่เลยนะครับชุดกรรมการจะมีทั้งหมด4เหรียญนะครับมีทั้งหมด4เหรียญก็คือจะมีเนื้อ2กษัตริย์ลงยาแดงเนื้อ2กษัตริย์ลงยาเขียวเนื้อชุบทองพ่นทรายนะครับ ลงยาดำนะครับเนื้อ 3K นะครับพ่นทรายขัดเงาอีกหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้มาแค่3นะไม่มีลงยาเขียวนะครับ เนื้อแรกนะครับเนื้อแรกนะครับ เนื้อแรกเป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับเนื้อ3กษัตริย์หรือว่า 3K นะครับที่เราเรียกกัน 3K 3กษัตริย์นะครับ พ่นทรายขัดเงานะครับโอ้โห สวยงามนะครับสวยงามนะครับ ก็ท่านไหนที่ต้องการความเจริญก้าวหน้าด้านหน้าที่การงานนะครับบันดาลทรัพย์บันดาลโชคนี่เลยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับพร้อม เช่าบูชานะครับอาจจะ แสงนะครับมันสะท้อนแสงไฟนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ ใส่กรอบขึ้นคอนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับก็ สวยเลยนะครับ เป็นหมายเลขนะครับมีการตอกหมายเลขนะครับนี่เลยนะครับ79นะครับ นี่ครับเนื้อแรกนะครับเนื้อ3กษัตริย์นะครับ3กษัตริย์ที่สวยนะครับ เนื้อที่2นะครับ เป็นเนื้อ2กษัตริย์นะครับลงยาแดงนะครับ โอ้โหสีแดงนี่สวยมากเลยนะครับ มันเหมือนชุบนะครับชุบเงินมาแล้วก็ โอ้โหสีขาวตัดกับสีแดงแล้วก็มีสีทองนะครับ ที่ตนยักษ์นั้นเป็นสีทองนะครับโอ้โหสวยงามนะครับ ถือว่าใครที่ชอบเก็บสะสมนะครับในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณ ครับด้านหลังก็เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ79นะครับเพราะเป็นชุดกรรมการนะครับชุดนี้ นะครับรุ่นนี้ก็น่าจะยังไม่มีเก๊นะครับเพราะเป็นพระที่เพิ่งออกใหม่แต่ว่าเกจิที่ร่วมปลุกเสกดังที่ได้แจ้งไปนะครับโอ้โหมีแต่เกจิชื่อดังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญมานะครับหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอหลวงพ่อ ทองวัดบ้านไร่นะครับตรงนี้นะครับก็แค่3เกจินี่ก็มีแต่เกจิที่ มีชื่อเสียงนะครับ และเนื้อที่3นะครับเป็น ชุบทองพ่นทรายนะครับขัดเงาลงยาดำโอ้สีทองตัดกับสีดำนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับ นะครับ สีทองทองเลยนะครับตรงนี้นะครับ สะท้อนแสงไฟนิดนึงนะครับตรงนี้นะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่บุญมานะครับอันนี้จะออกในนามของ หลวงปู่บุญมานะครับในนามของหลวงปู่บุญมานะครับแห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับท้าวเวสสุวรรณในตรงนี้นะครับก็คือร่วมสมทบทุนนะครับสร้างศาลาสำนักสงฆ์เขาแก้วทองเพราะว่าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนั้นหลวงปู่บุญมาก็เพิ่งมา จำพรรษานะครับก็จากที่แต่ก่อนนะหลวงปู่พัฒนาอยู่ที่วัดบ้านแก่งนั้นค่อนข้างถือว่าเจริญแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็มาพัฒนาที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับก็วันนี้ก็ท่านไหนที่อยู่ในวงการค้าขายนะครับหรือว่าอยู่ในวงการราชการนะครับที่ต้องการ ความเจริญก้าวหน้าด้านหน้าที่การงานนะครับหรือว่าการค้าขายให้มี ความร่ำรวยต่างๆอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราต้องศรัทธามาก่อนนะครับเราถึงจะมี พึ่งพุทธคุณต่างๆของเหรียญของเกจิต่างๆนะครับเราต้องมีความศรัทธาต่อเกจิต้องมีความศรัทธาต่อสิ่งนั้นก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่วงการพระเครื่องก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับในการรับชมในเรื่องของพุทธคุณต่างๆของเหรียญของวัตถุมงคลนะครับวันนี้ก็ท่านใดสนใจนะครับก็พร้อมกล่องเดิมๆเลยนี่นะครับมี3กษัตริย์มีลงยาแดงนะครับลงยาดำนะครับตัวนี้สีดำนะครับก็ได้มาแค่นี้นะครับเพราะว่า เป็นชุดกรรมการค่อนข้างหายากนะครับแต่ถ้าเป็นชุดทั่วไปตอนนี้ก็ยังพอหาได้อยู่ดังนั้นชุดกรรมการนี้จะหายากเป็นเลขเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นเลข79ก็ถือว่า สร้างน้อยนะครับสร้างทั้งหมด399ชุดนะครับ 399 ชุดตัวนี้เป็นเลข 79 นะครับแล้วก็เป็นเลขที่ถือว่าเป็นมงคลเลยนะครับโดยเฉพาะเลข 9 ก็คือความเจริญก้าวหน้าด้านหน้าที่การงานนะครับก็ยังมีวัตถุมงคลอีกหลายเกจินะครับที่จะมาฝากพี่ๆทุกท่านนั้นท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับพร้อมแบ่งปันหลายๆรุ่นหลายๆเกจิเลยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ